รูปกายโยมตาย รูปพัง ความเป็นเราไม่ได้หมดไปนะ โยมแก่ เจ็บ ตาย ความเป็นเราหมดไหม ไม่หมดสิ เพราะจิตมันยังมีอยู่ไง พอจิตยังมีอยู่เนี่ย จิตมันไปคิดต่อไหม ยังคิด คนนอนหลับยังคิดไหม ฝันไง โยมก็เที่ยวฝัน คนป่วยคิดไหม คิด จิตทำงานตลอด ดังนั้นเวลาคนตายเหมือนกันพอกายแตกทำลาย จิตไปคิดอะไร ไปตั้งที่ไหน ตั้งที่สัญญาสังขารหรือเวทนาตรงไหน ผืนนาที่มันตั้งเนี่ย เรียกว่าอารมณ์ อารมณ์นั้นก็ถูกเรียกว่าภพ หรือถูกเรียกว่ากรรม กรรมก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณ ภพก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณ ดังนั้นเมื่อกายโยมพัง เจ็บ ป่วย ตาย วิญญาณหรือใจโยม กำลังไปคิดเรื่องอะไร ความคิดนั้นเนี่ยคือผืนนาที่วิญญาณกำลังปฏิทิตังไปตั้ง สัตว์แปลว่าผู้ยึดติด จะยังอัตภาพของตนให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น ต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ความคิดของโยมมีทั้ง กุศลอกุศลไหม มีทั้งสองอย่าง บางทีเราก็คิดอกุศลบางทีเราก็คิดกุศล แต่นั้นถ้าก่อนตายโยมไปคิด อกุศล อกุศลกรรมบท10ความคิด10แบบเนี่ยอยากฆ่าสัตว์ อยากลักทรัพย์ อยากประพฤติผิดในกาม อยากพูดโกหก อยากพูดยุยงให้เขาแตกกัน อยากพูดคำหยาบ อยากพูด เพ้อเจ้อ มี ความอยากโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น มีความพยาบาทอาฆาต มีมิจฉาทิฏฐิ เช่นโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มี อารมณ์10อย่างเนี้ย เป็นอารมณ์ของผืนนา ที่จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพ3อย่าง คือนรกกับเนรชานเปรตวิสัย นี่คือสิ่งที่ศาสดาของเรา ทรงรู้ทรงเห็น แล้วก็ตรัส บอกความจริงเอาไว้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าโยมเนี่ย คิด ตรงข้าม10อย่าง เป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลกรรมบท10พระศาสดาบอกว่า สัตว์จะยังอัตภาพให้เกิดสองแบบ คือมนุษย์และเทวดา ถามว่าแล้วใครเป็นผู้บันดาลให้เราไปเป็นเทวดาไปเป็น เดรัจฉานไปเป็นสัตว์นรก ตัวเราเอง ไม่มีใคร ตัณหาความอยากของเรา นำพาวิญญาณไป เมล็ดพืชลอยปลิวไป ตกลงผืนนาใด เมล็ดพืชก็จะงอกที่ผืนนานั้น ผืนนาพระผู้มีพระภาคก็แบ่งเป็น3ระดับ ผืนนาเลว เรียกว่าหีนายธาตุยา ผืนนาปานกลาง เรียก มัชฌิมายธาตุยา ผืนนาปราณีตเรียกว่าปณีตายธาตุยา ผืนนาปราณีต คนนั้นต้องทำสมาธิระดับอรูปได้ เราก็หมดสิทธิ์ละอยู่คลองเรือนนี่ สมาธิระดับอรูปนี่โอ้สงสัยจะไม่ไหว ลดลงมาสมาธิระดับ รูปรูปสัญญา ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานพอไหวไหม บางคนพอไหว จิตเขาก็ไปตั้งอยู่ในผืนนาปานกลาง แต่ถ้าทำไม่ได้ จิตก็ไม่ตั้งอยู่ในผืนนาปานกลาง ทีนี้ก็เหลือผืนนาเลวละ ผืนนาเลวถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม พระศาสดาตรัสว่าแบ่งเป็น อกุศลกรรมบท10และกุศลกรรมบท10ทีนี้ก็อยู่ที่เราคุ้นเคยสมัยเราก่อนตาย เราเลี้ยงอารมณ์อะไรไว้ จนคุ้นเคย พระพุทธเจ้าให้คิดต่อหนึ่งวัน ในหนึ่งวันเนี่ย โยมคิดกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน อกุศลเลยใช่ไหม โยมตรงกลางตอบอกุศล ไม่รู้จะเหมือนโยมท่านอื่นหรือเปล่า ก็ลองตรวจที่ใจตนเอง ตรวจที่ใจตนเองเราดูใจตัวเราเอง วันๆเราคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียน หรือกลุ่มของนิวรณ์ห้า กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ จิต ง่วงเหงาหานอนซึ่งซึมมึนชาหดหู่ นะอุทธัจจะฟุ้งซ่านวิจิกิจฉา สงสัยลังเล ห้าอย่างนี้เป็นอกุศล นิวรณ์ห้าคืออกุศลาสีที่แท้จริง อกุศลที่แท้จริง ดังนั้นอารมณ์ของเราวันวันหนึ่งเนี่ย เราสังเกตเราอยู่ในอารมณ์ใดมาก ทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน ยมนับเลย เราอยู่กับอารมณ์ใดมาก เช็คแค่หนึ่งวัน ดังนั้นเราพอจะประเมินตัวเราแล้วว่าเมื่อกายแตกทำลาย ใจของเราจะตั้งอยู่ในผืนนาอะไร ใช่ไหม พยากรณ์ตัวเองได้เลย ไม่ต้องให้ใครพยากรณ์ กรรมใดที่เราทำมากเนี่ยกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป เราเสพคบอะไรมากจิตย่อมคล้อยไปตามอารมณ์นั้นๆง่ายๆนะ ตกเย็นสมมุติว่าโยมนั่งสมาธิ วันทั้งวันเนี่ย ก่อนถึงเย็นเนี่ยโยมดูหนังทั้งวันเลยนะ ดูหนังดูละครดูการละเล่น นะ แล้วเย็นไปนั่งสมาธิ โอ้โหโยมจะฟุ้งซ่านแบบ จิตจะสงบยากเพราะว่า โยมเสพคบ ความฟุ้งซ่านตลอด เสพคบการเปลี่ยนแปลงการ พลิกไปพลิกมา จิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เราก็เปลี่ยนแปลงตามจิตเดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปได้กลิ่นเดี๋ยวไปลิ้มรส เดี๋ยวสนุกสนานเดี๋ยวร่าเริงเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวโศกเดี๋ยว จิตยมแกว่งอยู่อย่างนี้ ไม่สงบ ไม่เป็นมุนีผู้สงบ เห็นไหม ดังนั้นเราจะคุ้นเคยกับอารมณ์อะไร เราก็จะคุ้นเคยกับอารมณ์อกุศล แล้วถ้ากายแตกทำลาย โยมว่าโยมจะเป็นผู้สงบอยู่ได้ไหม เนี่ย มันพยากรณ์ตัวเองได้เลยนะ โยมก็จะพยากรณ์ตัวเองได้ว่า วิญญาณังจะปฏิทิตังที่ไหน วิญญาณังปฏิทิตังพระผู้มีพระภาคบอกเท่ากับเจตนาปฏิทิตา ปัตถนาปฏิทิตาปัตถนาแปลว่าปรารถนา เจตนาหรือปรารถนาคือวิญญาณไปตั้ง เมื่อวิญญาณไปตั้ง แล้วโยมจับยึด โยมพอใจ ไม่ปล่อย สังเกตยังไง เวลาเราคิดพยาบาทเบียดเบียนใครแล้ว ปล่อยไหม ไม่ปล่อย ผูกติดกับอารมณ์นั้นไป5 นาที10 นาทีครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง เกิดเป็นนิสัยความคุ้นเคยไหม เกิดเป็นนิสัยเกิดความคุ้นเคย ในการเสพคบในการจับยึดอารมณ์อันนั้น พระศาสดาเรียก เกิดอนุสัย เนี่ย อาสวะเกิดแล้ว นะ อาสวะฐานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเกิดละเกิดแก่เราละ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ วันวันหนึ่งเราทำอะไร เราอยู่กับลมหายใจ อานาปานสติ เราอยู่กับสติปัฏฐานสี่ เปลี่ยนไม่เอาละ ไม่คิดฟุ้งซ่านดีกว่า คิดไปก็ไม่ได้ทำ นะฟุ้งไปฟุ้งมา พอทำจริงๆก็ไปทำอย่างอื่นอีก นะ มันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยชีวิต เราจะให้ชีวิตเดินไปตามการปรุงแต่งอย่างไร้จุดหมายเหรอ ความคิดเกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่ไตร่ตรองไม่ใคร่ครวญไม่โยนิโสมนสิการ ไม่ทำในใจให้แยบคายให้ดี โยมก็จะเป็นผู้อยู่ภายใต้อำนาจของการปรุงแต่ง มันปรุงให้ไปขโมยเราก็ขโมย นะ มันปรุงให้พูด คำหยาบเพ้อเจ้อเราก็ไปตามมัน ขาดปัญญาพิจารณาไตร่ตรองว่า สิ่งที่ปรุงขึ้นมาเนี่ย เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือไม่ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานหรือไม่ความดับเย็นหรือไม่ แก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้หรือไม่ เราก็ปล่อยให้ใจเราเป็นไปตามอารมณ์ พูดไปตามอารมณ์ มีการกระทำไปตามอารมณ์ ขาดจุดมุ่งหมายของชีวิต ตกลงแล้วชีวิตจะ ดำเนินไปยังไงปล่อยให้จิตมันหลากเราแกว่งไปแกว่งมา ทำดีบ้างชั่วบ้างพูดดีบ้างชั่วบ้างอยู่อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ตายไป ไม่ฝึกฝนอะไรเลย หรืออยากจะฝึกฝน อย่างเงี้ย ถามว่าปล่อยใจฟุ้งซ่านไปทั้งวันแล้วมีอะไรดีขึ้นมา ไม่มีเพราะชีวิตเราผ่านมา30 40 50 ปีเราก็ปล่อยใจฟุ้งซ่านอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วถามว่าเป็นอริยบุคคลกันหรือยังยัง ลองเดินใหม่ไหม สมถวิปัสสนา เป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์8ทำจิตให้สงบ ทำให้มีปัญญาเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สองอย่างแค่นี้ สมถะวิปัสสนาจบแล้ว มันคืออริยมรรคมีองค์8 สมถวิปัสสนาสามารถ เห็นได้ด้วย อานาปานสติ <coughs> รู้ลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ แค่นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยแหละทำแล้วจะเกิดผลใหญ่เกิดอานิสงส์ใหญ่ เราก็ไม่ต้องไปคิดเองว่าวิธีในการทำจิตให้สงบมันจะทำยังไง วิธีที่จะไม่ตายจะทำยังไงไม่ต้องคิดแล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงคิดไว้ให้แล้ว ท่านค้นคว้ามาแล้วท่านเสียสละท่านเหน็ดเหนื่อย ท่านกินอุจจาระปัสสาวะเป็นอาหารนะ ท่านเคยทำตัวเป็น ชีเปลือย ท่านเคยเดินกระโยง ท่านเคยเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น ท่านเคยอดอาหาร ท่านเคยทรมานกายมาสารพัดอย่าง ท่านผ่านมาแล้วท่าน ค้นคิดวิธีว่า อันนี้ละมั้งจะแก้ปัญหาความตายได้ ไม่ต้องตายอีกต่อไป ท่านทดลองเข้าฌาน 1 2 3 4 สมาธิระดับอารูปทำมาหมด เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่ไง เราก็ฟังพระพุทธเจ้า ทรงแนะนำ ท่านแนะนำอะไร ตัวท่านแนะนำอานาปานสติ ตัวพระองค์เองก็เจริญอานาปานสติ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ตรัสรู้เนี่ย เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี อานาปานสติก็เปรียบด้วยกายคตาสติ เพราะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเราเอาจิตมาตั้งอยู่กับลมคอยรู้ลมหายใจเข้าไว้ นั่นคือเรากำลังเจริญกายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกาย พระองค์บอกว่ากายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอไม่ลืม เอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย เธอไม่ลืมอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ดังนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า กายคตาสตินี้ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำให้มากเจริญให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆคือเอาใจเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ ตั้งจิตไว้ในกายบ่อยๆทำเพียงเท่านี้ กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญ อกุศลธรรมย่อมเสื่อมไป เราเจริญอานาปานสติ1 ชั่วโมง เราก็ได้ความเป็นกุศล1 ชั่วโมง อกุศล23 ชั่วโมง เราเจริญอานาปานสติให้มากขึ้นอีกเป็น4 ชั่วโมง อกุศลเหลือ20 ชั่วโมง เท่ากับเราก็เบียดพื้นที่อกุศลไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็เบียดไปเรื่อยๆเราก็ได้นิสัยใหม่ นิสัยใหม่ความพอใจใหม่ พอใจที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช้ามาเราทำกิจการงานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว ทานข้าวทานปลาอะไรเรียบร้อย เราก็ เดินจงกรมเดินย่อยอาหาร พระเจ้าบอกอาหารจะย่อยง่าย อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการทำความเพียร สมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน อาพาธจะน้อย หลังอาหารเราก็เดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จเมื่อยโยมก็มานั่ง ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปทรมานกาย เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทรมานตนให้ลำบาก นะ เวลาเราเดินเราเดินเอาจิตอยู่กับกาย เดินรู้ว่าเดิน ยืนรู้ว่ายืน แค่นั้น ขณะที่เดินแล้วหลุดไปคิดเราก็ดึงจิตกลับมาที่การเดิน ละความเพลินไป นันทิแปลว่าความเพลิน เราก็ละนันทิหรือละความเพลิน ไม่ใช่เดินคิด ไม่ใช่เดินคิดอดีตคิดอนาคต ต้องต่อสู้กับนิสัยเก่าๆตลอดสังสารวัฏ เพราะเรากำลังหยุดการเกิด พอกายมันพัง แล้วมันกำลังจะสร้างกายใหม่ วิญญาณต้องไปตั้งในนามก่อน แล้วจากนามค่อยงอกขึ้นมา เป็นอัตภาพร่างกาย เหมือนที่พระศาสดา อธิบายกับพระอานนท์ว่าการก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดา นั้นวิญญาณ ถ้าไม่ก้าวลงสู่ครรภ์มารดาแล้วไซ นามรูปในครรภ์จะปรุงตัวได้หรือไม่พระอานนท์บอกว่าไม่ได้ พระเจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดา ยังลงในครรภ์มารดา ปฏิทิตังในครรภ์มารดา นามรูปจักปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกได้พระพุทธเจ้าบอกถูกต้อง พระพุทธเจ้าถามครั้งที่สองอานนท์ ถ้าวิญญาณที่ไปปฏิทิตังไปตั้งอยู่ในครรภ์มารดานั้น จักแตกสลายลงแล้วไซ นามรูปจักปรุงตัวต่อได้หรือไม่พระอานนท์บอกว่าไม่ได้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าบอกถูกต้อง เห็นไหม นามรูปจะปรุงตัวต่อมาได้เราจะได้อัตตาเนี่ยรูปร่างร่างกายเนี่ย ต้องมีวิญญาณไปครองไปตั้งในนามธรรมก่อน แล้วรูปธรรมจะเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าเราทำให้จิตของเราไม่ตั้งใน อารมณ์ทั้งหลาย การเกิดต่อไปจะไม่มี พระศาสดาจึงให้เราคุมความคิด คิดแล้วให้รีบละรีบทิ้ง เพื่อดับการเกิด ให้เร็วที่สุด การเกิดหรือคำว่าชาติ หรือคำว่าเจริญงอกงามไพบูลย์ เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณ นะที่ปลิวตกลงไปบนผืนนา กัมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง แปลว่าอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ ภพใหม่ต่อไป อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อานนท์ กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล ดังนั้นเราก็ต้องคุมใจเรา ไม่ให้มันไปคิดไปนึกเรื่องต่างๆเวลามันไปคิดไปนึกเรื่องอะไรรีบทิ้งรีบละให้ไวที่สุด วิญญาณไปตั้งที่ใดที่นั้นเป็นภพ พระศาสดาบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือ ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ เราคิดขึ้นมานิดเดียวเนี่ยพระเจ้าบอกว่าสกปรกที่สุดเลย การได้ภพการมีภพขึ้นมาการที่เรามีอารมณ์ขึ้นมาคิดขึ้นมานิดเดียว หน้าที่ของเราคือดับ ให้เร็ว ทีนี้ความคิดในหัวเรามันเต็มไปหมดเลยในจิตในใจเนี่ย มันจะดับยังไงน้อ ไม่ต้องกลัว พระพุทธเจ้าจัดลำดับในการละในการทิ้ง ความคิดโยมเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไอ้ฝั่งนี้กุศลไอ้ฝั่งนี้อกุศล อันดับแรกโยมจัดการอกุศลก่อน อกุศล การพยาบาทเบียดเบียนพระเจ้าบอกอกุศลดับมัน คิดขึ้นมาทิ้งคิดขึ้นมาทิ้งไปนะ คิดขึ้นมาปุ๊บปัดมันออกนะ มันไปตั้งปัดมันออก เข้าใจไหม เราทำได้ แล้วโยมช่วยคนอื่นไม่ได้ด้วย แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยกันไม่ได้ คุณแม่รักลูกเนี่ย ปัดความคิดอกุศลของลูกออกได้ไหม ไม่ได้ แล้วลูกมาปัดความคิดอกุศลออกจากใจเราได้ไหมไม่ได้ เราต้องทำเอง โยมต้องอาศัยความเพียรในใจของโยมเองเนี่ยทำแล้วอกุศลเกิดขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเรากำลังได้อัตภาพอะไรโยม นรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยสามคตินี้กำลังเกิดแก่เรา แล้วเราอยากไปเกิดไหมล่ะ ไม่อยาก ไม่อยากก็ต้องอย่าเสพคบอารมณ์อกุศลไง พระศาสดาทรงอุปมาไว้ว่าขณะที่เธอเกิดอกุศลขึ้นมาเนี่ย เปรียบเหมือน บุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะ เนี่ยลองมีใครสักคนเนี่ยไฟกำลังลุกเสื้อผ้าอยู่ได้ไหม โยมต้องรีบทำอะไร รีบดับใช่ไหม พระศาสดาบอกว่าคนจะใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียร อุตสาหะคือความพยายาม อุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้า บอกว่าเมื่อเธอเกิดความคิดอกุศลขึ้นมาในใจ เธอต้องใช้ฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหี อปปติวานี สติสัมปชัญญะ อย่างแรงกล้า เพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ใครไม่ดับใครเลี้ยงไว้ ก็เกิดความเคยชิน เกิดนิสัย นิสัยตรงนี้ก็เรียกว่าอุป อนุสัย <coughs> เกิดความเคยชินในฝั่งไม่ดี พระพุทธเจ้าจึงให้เราเปลี่ยนเป็น อุปนิสัยความเคยชินในฝั่งดี พอมันคิดอกุศลทิ้งไปซะ เอาจิตมาตั้งในลมหายใจเข้าไว้ เอาจิตตั้งไว้ในกาย กายคตาสตินี้ย่อมครอบงำความไม่ยินดีเสียได้ ความไม่ยินดีจะครอบงำเราไม่ได้ และมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ถ้าเธอไม่ตั้งจิตไว้ในกาย พระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนการโยน ก้อนหินใหญ่ๆ ลงไปในกองดินเปียก ก้อนหินจะได้ช่องในกองดินเปียกจริงไหม เราโยนก้อนหินใหญ่ไปในกองดินเปียกจมลงไปหน่อยไหม นั่น จม ก้อนหินจะได้ช่องในกองดินเปียก ใครไม่ตั้งจิตไว้ในกาย มารจะได้ช่อง ทำอันตรายเธอได้ แต่ถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกาย พระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนการโยนกลุ่มด้ายเล็กๆ ลงไปบนแผ่นไม้กระดานแข็ง กลุ่มด้ายเล็กๆ ได้ช่องในแผ่นไม้กระดานแข็งไหม ไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เอาจิตของเราตั้งไว้ในกาย อันนั้นแหละ คุ้มครองเราได้จริง นะ ไม่มีอะไรคุ้มครองเราได้นะ สิ่งที่คุ้มครองเราได้คือ กายคตาสติ อมนุษย์ ไม่เบียดเบียน เบียดเบียนเธอไม่ได้ มารเบียดเบียนไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วผิดไม่ได้ คำตรัสของพระองค์ อันสมณะ พราหมณ์ เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ดังนั้นเราไม่ต้องวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองตัวเรา มันคุ้มครองไม่ได้จริง ถึงแม้โยมจะวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองแต่ใจโยมฟุ้งซ่านเรียบร้อย นะ ก้อนหินก้อนดินคุ้มครองโยมไม่ได้ นะ ไม่มีอะไรคุ้มครองได้ กายคตาสติ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว นะ อมนุษย์ไม่เบียดเบียน มารทำอันตรายเธอไม่ได้ นะและเรากำลังได้อะไร ได้อมตะ อมตะแปลว่าความไม่ตาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม สิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วเป็นหนึ่งไม่มีสอง ถูกต้องแน่นอน ดังนั้นให้เราพยายามฝึกตนเอง นะ ให้อยู่กับกาย ให้ใจเราอยู่กับกายมากๆนี่คือเหตุปัจจัย ของการเข้าถึงความไม่ตาย เพื่อลด ภวะตัณหาตัณหาในการสร้างการเกิด จิตมันจะไปสร้างความคิดความนึกมันจะปรุงพยายามปรุงตลอดเลย ให้มันมาตั้งอยู่ที่กายตัวเดียว นามธรรมอีก3ตัวอย่าไปให้มันตั้งอยู่ รีบทิ้ง ถ้าเรายังต้องทำงาน ไปคิดเรื่องดี ทิ้งความคิดไม่ดีซะ แค่นี้ก็ ทำได้ทั้งชีวิตแล้ว โยมคอยทิ้งอกุศลไป5 ปี 10 ปีเนี่ยโหมันมีมากมายให้เราฝึก ทิ้งเรื่อยๆนะ